นี่แหละเนาะทุกคนบ้านเมืองที่เพิ่นพัฒนาที่เพิ่นเจริญเนาะเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆอย่างบ่หยุดยั้งเนาะเฮาเองเนาะก็ควรเบิ่งเอาเป็นแบบอย่างเนาะบ้านพี่เมืองน้องของเฮาบ้านใกล้เฮือนเคียงของเฮาไปฮอดไสแล้วเนาะเฮาก็ควรเบิ่งเอามาปรับปรุง เบิ่งเป็นความรู้เบิ่งเอามาเป็นแบบเป็นอย่างได้เนาะทุกคนบ่เสียหาย และนี่คือประเทศไทยทุกคนเมืองไทย Thailand ที่สาววอนบอกว่าว้าว Thailand ย้อนแบบนี้เลย Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วนะทุกคนมื้อนี้เนาะสาววอนอยากจะพาทุกคนไปเบิ่งเมืองไทยเพิ่นสร้างถนน สร้างทางด่วนซ้อนทางด่วนทุกคนสามชั้นเลยเนาะถนนสามชั้นทุกคนเคยเห็นบ่เนาะสาววอนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปว่าจะเป็นแนวใดเนาะก่อนอื่นเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปหรือว่าเจ้าของช่องเนาะ Bangkok on Site เนาะที่สาววอนเอาคลิปมาเผยแพร่มา reaction แบบนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลยเนาะสาววอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้ไปพร้อมๆกันว่าเมืองไทย เพิ่นสร้างถนนทางด่วนซ้อนทางด่วนเป็นแบบใดไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆกันเลย ไปกันเลย let's go ว้าว โอ้โห สุดยอด Thailand Bangkok on Site
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok On Site กับผมไอเดียดารันพบครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ถ้าใครที่ได้ติดตามข่าวสารการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่รอบๆกรุงเทพและปริมณฑลรวมไปถึงอีกหลายจังหวัดที่เชื่อมโยงต่อเนื่องถึงกันเนี่ยก็คงจะได้เห็นว่ามีหลายโครงการที่กำลังเติบโตต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟทางคู่ รถไฟความเร็วสูง ไปจนถึงทางด่วนและมอเตอร์เวย์อีกสารพัดสายเลย ซึ่งหนึ่งในโครงการที่กำลังอยู่ในความสนใจของใครหลาย ๆ คนด้วยหลากหลายสาเหตุปัจจัย ก็คงจะหนีไม่พ้นการก่อสร้างทางด่วนและมอเตอร์เวย์บนถนนพระรามที่สอง ซึ่งในวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัด ที่ระหว่างทางมีความจำเป็นจะต้องผ่านถนนพระรามที่สองสายนี้ด้วย ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการหนึ่งมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยเลย และโครงการที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ ทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกนั่นเองนะครับ
โอ้โหว้าว
โครงการทางด่วนสายนี้เนี่ยก็เป็นการก่อสร้างทางยกระดับของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย มีความยาวรวมทั้งเส้นทางอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตร มูลค่าการก่อสร้างกว่า สามหมื่น ล้านบาท โดยแบ่งการก่อสร้างออกเป็นทั้งหมด ห้า สัญญา รวม สี่ ช่วงโครงการ ซึ่งสัญญาที่ หนึ่ง ถึงสัญญาที่ สี่ จะเป็นงานโยธา แบ่งเป็นช่วงทางยกระดับเหนือถนนพระรามที่สอง อยู่ในสัญญาที่ หนึ่ง และ สอง ช่วงทางยกระดับที่ซ้อนคล่อมเหนือทางด่วนเดิม ช่วงจากหน้าโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า ไปจนถึงเชิงสะพานพระรามเก้าฝั่งธนบุรีในสัญญาที่สาม แล้วก็สะพานทศมราชันข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมทางแยกต่างระดับเชื่อมต่อกับทางด่วนเดิมตรงบางโคล่ในสัญญาที่สี่ ส่วนสัญญาที่ห้า เป็นงานระบบจัดเก็บค่าผ่านทางและระบบควบคุมการจราจร ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาชมภาพบรรยากาศในเส้นทางขาออก ย้อนจากช่วงสัญญาที่ สี่ ไปจนถึงสัญญาที่ หนึ่ง โดยจะแบ่งรายการออกเป็น สอง ตอน ซึ่งในตอนแรกวันนี้เราจะชมช่วงจากแยกต่างระดับบางโคล่ไปจนถึงแถวดาวคะนอง หลังจากนั้นเราเข้าไปชมช่วงจากดาวคะนองไปจนถึงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนในสัปดาห์หน้าครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันจากบริเวณทางแยกต่างระดับบางโคล่จุดเชื่อมต่อของทางพิเศษสายหลักถึง
ว้า ว โอ้ถนน
สาม สาย โดย สอง สายในนี้คือเส้นทางที่มีอยู่แต่เดิม
ป๊า
ได้แก่สายเฉลิมมหานครที่มาจากทางบางนาดินแดงพระรามเก้าซึ่งก็คือทางที่เรากำลังเดินทางผ่านอยู่นี้นี่เอง
ด โห
แล้วก็ทางพิเศษศรีรัตน์ที่มาจากทางแจ้งวัฒนะ ส่วนอีกสายก็คือทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก เส้นทางสายใหม่ล่าสุดที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
สวยมาก
ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากแยกนี้นั่นเองนะครับ
ว้าว
ถึงจะบอกว่าเป็นสายใหม่ แต่จริงๆแล้วทางพิเศษสายนี้เนี่ยก็มีเส้นทางขนานกันไปกับทางด่วนเฉลิมมหานครเดิมนี่เอง เนื่องจากวัตถุประสงค์ที่เขาสร้างขึ้นมาก็เพื่อแบ่งเบาภาระการจราจรจากทางด่วนเดิม รวมทั้งถนนพระรามที่สองที่ปัจจุบันค่อนข้างหนาแน่น โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเทศกาล
ว้าว
ซึ่งแนวเส้นทางของทางด่วนสายใหม่ก็จะเริ่มนับตั้งแต่ทางแยกต่างระดับที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ เป็นทางแยกจากทางด่วนสายเดิมไปขึ้นสะพานทศมราชันที่คู่ขนานกันไปทางฝั่งทิศใต้ของสะพานพระรามเก้าเดิม
โอ้โห
หรือก็คือทางฝั่งซ้ายมือของเราตอนนี้ ซึ่งสะพานแห่งใหม่นี้ก็เปิดใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่ทาง
สวยมาก
Bangkok On Site ได้เคยพาคุณผู้ชมมาสำรวจกันไปแล้วก่อนหน้านี้นี่เอง แต่เนื่องจากเส้นทางที่จะต่อออกไปจากปลายสะพานทางฝั่งธนบุรีเขายังก่อสร้างไม่เสร็จ ถ้าเราขึ้นสะพานใหม่ตอนนี้เราก็จะถูกบังคับให้ลงแค่ที่ด่านสุขสวัสดิ์เท่านั้น ดังนั้นในวันนี้เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้สะพานพระรามเก้าเดิมไปก่อน
โอ้โห
แต่เดี๋ยวหลังจากที่ทางด่วนสายใหม่สร้างเสร็จและเปิดให้ใช้งานครบทุกส่วน เราก็จะสามารถใช้สะพานทศมราชันแล้ววิ่งยาวๆไปจนถึงถนนพระรามที่สองได้เลยนะครับ
โอ้โห ว้าว ไทยแลนด์ทุกคน สุดยอด
ถึงแม้สะพานใหม่จะเปิดให้ใช้งานแล้ว แต่ด้วยเหตุที่สะพานยังไม่ได้ทำหน้าที่ครบสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์แบบเต็มเส้นทาง ดังนั้นในช่วงนี้ก็ยังมีรถใช้บริการค่อนข้างบางตาอยู่ ในขณะที่ฝั่งสะพานพระรามเก้ายังมีการจราจรหนาแน่นในหลายช่วงเวลา เพราะคนที่ใช้สะพานทศมราชันก็คือคนที่ข้ามไปมาระหว่างในเมืองกับด่านสุขสวัสดิ์เท่านั้นเลยนั่นเอง ซึ่งก็เชื่อว่าหลังจากที่ทางด่วนใหม่เปิดใช้งานครบทั้งระบบ รถจากสะพานพระรามเก้าที่ต้องการจะไปทางพระรามที่สองก็น่าจะแบ่งไปใช้สะพานทางฝั่งนู้นอีกเยอะเลยครับ
โอ้โห ว้าว เบิ่งวิว โอ้ธงชาติไทยทุกคน สวยงาม
พอข้ามมาถึงฝั่งสุขสวัสดิ์แล้ว ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของไฮไลท์สำคัญจุดแรกแล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงที่เส้นทางของทางด่วนสายใหม่ พอผ่านสะพานทศมราชันมาแล้ว
โอ้โห
จะค่อยๆเบี่ยงแนวจากทางซ้าย กลับเข้ามาคร่อมเหนือทางด่วนเดิมที่เรากำลังเดินทางผ่านอยู่ แล้วก็จะซ้อนคร่อมข้างบนในลักษณะทางด่วนสองชั้น ยาวราวห้ากิโลเมตร ตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงด่านดาวคะนองเลยส่วนรถที่ใช้สะพานทศมราชันในปัจจุบัน ก็จะต้องใช้ทางลาดเล็กๆที่อยู่ฝั่งซ้ายและขวานู้น ในการขึ้นหรือล้งสะพานที่ด่านสุขสวัสดิ์เท่านั้นพูดง่ายๆก็คือข้ามมาได้ถึงแค่ตรงนี้ยังไปต่อไม่ได้
โอ
เพราะทางด่วนหลักด้านบนนับจากตรงนี้เป็นต้นไปเขาก็ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนั่นเองครับ
โห
ที่จุดนี้ก็จะเป็นรอยต่อจากสัญญาที่ สี่ เข้าไปสู่สัญญาที่ สาม ของโครงการ แล้วก็เป็นจุดที่มีทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะที่กำลังก่อสร้างพาดผ่านไปตรงกลางระหว่างทางด่วนเดิมด้านล่างกับทางด่วนใหม่ด้านบนด้วย ซึ่งเดี๋ยวพอเสร็จทั้งหมดแล้วก็จะทำให้เป็นจุดตัดที่มีทางยกระดับพาดไขว้กันไปมาถึง สาม ชั้นเลยทีเดียวนะครับ
โอ้
จากตรงนี้ไปทางด่วนใหม่ด้านบนก็จะมีความกว้าง หก ช่องจราจร ไปกลับฝั่งละ สาม ช่องไปยาวๆ กว้างกว่าทางด่วนเดิมข้างล่างนี้ที่มีแค่ สี่ ช่องจราจรซะอีก ซึ่งตรงบริเวณนี้ก็มีการขึ้นเสาเรียงรายตลอด สอง ฝั่งแล้ว แต่ยังไม่มีการติดตั้งคานพาดขวางด้านบน เป็นช่วงที่ค่อนข้างล่าช้าจากช่วงอื่นๆอยู่พอสมควรครับ
เบิ่งแม่เพิ่นกำลังก่อสร้างนะทุกคน พัฒนาไปเรื่อยๆ นี่คือเมืองไทยทุกคน สุดยอดอีหลี Thailand นี่เนาะ
พอผ่านมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีความเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดแล้วในช่วงสัญญาที่ สาม นี้เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นช่วงตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพรูปแบบโครงการที่จะออกมาตลอดแนว ห้า กิโลเมตรนี้ได้เลย โดยรูปแบบเส้นทางในช่วงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเสารูปตัวยูคว่ำ คือมีเสาตั้งอยู่ฝั่งซ้ายขวา แล้วก็มีคานยาวพาดระหว่างหัวเสาสองด้าน รองรับคานทางยกระดับขนาดใหญ่ด้านบน ที่เป็นชิ้นส่วนแบบ box segment หรือคานกล่องท่อนสั้นๆ แยกชิ้นฝั่งซ้ายและขวา ประกบต่อกันให้เป็นเส้นยาวๆ ยึดตรึงภายในให้แน่นสนิทด้วยเส้นลวดสลิงที่พาดขึงเชื่อมแต่ละ segment เข้าด้วยกัน ซึ่งตรงช่วงนี้ก็มีการติดตั้งคานทางยกระดับที่ว่านี้ยาวต่อเนื่องถึง ยี่สิบเอ็ด ช่วงเสาแล้ว พอมองจากด้านล่างนี้เนี่ยทัศนียภาพก็เปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียว อีกไม่นานก็จะเหมือนมีหลังคามาคลุมอีกชั้นหนึ่งตลอดทางเลย
โอ้โห
ถ้าวันไหนฝนตกหนักๆ เวลาขับผ่านด้านล่างนี้ก็จะขับได้สบายหน่อยครับ มาถึงตรงช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รอติดตั้งคานทางยกระดับ แต่ก็เริ่มมีการประกอบเสาและคานพาดขวางด้านบนไปได้เยอะแล้ว โดยเฉพาะเสาแนวตั้งนี่ก็คือขึ้นครบหมดทุกต้นทั้งโครงการแล้วนะครับ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้งานก่อสร้างมีความล่าช้า ก็มาจากการที่แนวเส้นทางเขาซ้อนทับกับถนนเดิมที่มีรถวิ่งผ่านตลอดทั้งวัน
อืม
ดังนั้นเนื้องานบางส่วนที่มีความเซนซิทีฟหรือต้องการความปลอดภัยสูง เช่นการยกชิ้นส่วนคานต่างๆขึ้นติดตั้งเนี่ยเขาก็จะสามารถทำได้เฉพาะช่วงกลางดึกเท่านั้น พอถึงกลางวันก็ต้องหยุดพักงานในส่วนนั้นไปเลยจริงๆก่อนหน้านี้โดยเฉพาะช่วงที่มีเหตุคานทางด่วนสายนี้ถล่มเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็มีหลายคนออกมาเรียกร้องให้ปิดทางด่วนเดิมด้านล่างนี้ไปเลยเป็นการชั่วคราว จะได้สามารถเร่งสร้างด้านบนได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วย พอเสร็จทั้งหมดค่อยกลับมาเปิดใช้พร้อมกันทีเดียว แต่สุดท้ายทางการทางพิเศษที่เป็นเจ้าของโครงการ เขาก็เลือกที่จะเปิดให้บริการเส้นทางเดิมต่อ และสร้างเฉพาะช่วงกลางคืนต่อไปตามแผนเดิมครับ
โอ้โห ว้าว Thailand ทุกคน นี่แหละเนาะเหตุผลที่สาวอนฮ้องว้าว Thailand ตลอดเนาะ อ่า คือแบบสาวอนเคยไปเห็นมาแล้วเนาะทุกคน เคยไปเห็นมาแล้วเทื่อนึงเนาะไปเที่ยวเมืองไทย มันคือเป็นแบบนี้อีหลีทุกคนแล้วสาวอนเห็นเทื่อใดบ่ว่าจะเห็นตัวจริงเห็นในคลิปกะอย่าว้าวไปตลอดเลย มันคือความจริง มันคือความรู้สึกจริงๆของสาวอนที่ออกมาเนาะจากใจทุกคน เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ้านสาวอนบ่มีแบบนี้ เฮาบ่เคยเห็นเนาะ นั่นแหละ บางคนอาจจะว่าอุ้ยว้าวอีหยังกะเดียกะดอ เอ้ากะบ้านเฮาบ่มีเฮาบ่เคยเห็นแท้แม่นบ่เฮาก็เว้าความเป็นจริง และเฮางึดเนาะงึดหลายว่าคนไทยเพิ่นเฮ็ดได้จังใดเนาะเพิ่นเฮ็ดได้จังใดทุกคน โอ้โหบ่ธรรมดาเด้อทางแบบซ้อนกันหลายๆชั้นหั้นน่ะและทางดีอีกทุกคน ทางดีทางงามทางสะอาดบ่มีขี้ฝุ่น อันนี้ต้องขอชื่นชมเลยเมืองไทยสุดยอดอีหลี เก่งหลายเนาะทุกคน แล้วก็เพิ่นก็ปรับปรุงไปตลอดซ่อมแปลงไปตลอดทุกคนบ่ว่าจะมีอุปสรรคใด ๆก็ตามบ่เคยย่อท้อจากอุปสรรคเลยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะทุกคนนี่คือเมืองไทยเฮาควรเบิ่งเอาเป็นแบบอย่างเด้อทุกคน นี่คือสุดยอดอีหลี นี่แหละเนาะทุกคนบ้านเมืองที่เพิ่นพัฒนาที่เพิ่นเจริญเนาะเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆอย่างบ่หยุดยั้งเนาะเฮาเองเนาะก็ควรเบิ่งเอาเป็นแบบอย่างเนาะบ้านพี่เมืองน้องของเฮาบ้านใกล้เฮือนเคียงของเฮาไปฮอดไสแล้วเนาะเฮาก็ควรเบิ่งเอามาปรับปรุง เบิ่งเป็นความรู้เบิ่งเอามาเป็นแบบเป็นอย่างได้เนาะทุกคนบ่เสียหาย และนี่คือประเทศไทยทุกคนเมืองไทย Thailand ที่สาววอนบอกว่าว้าว Thailand ย้อนแบบนี้เลย ตามคลิปเนาะทุกคนเฮาเบิ่งเอาเนาะเฮามีตาเฮาก็เบิ่งเอาในคลิปเลยเนาะเพิ่นก็ถ่ายมาให้เฮาเบิ่งเฮาก็ได้เห็นเฮาก็ได้รู้โอ้ เมืองไทยเป็นแบบนี้เนาะสำหรับสาววอนได้ไปเห็นเทื่อนึงแล้วก็โอ้โห สุดยอดอีหลี เห็นเทื่อใดก็ว้าวตลอดเนาะอ่ะนั่นแหละก็ตามคลิปเลยเนาะทุกคนสาวอนก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนในเด้อสำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เลย ที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบาย